ประเด็นตกลง เรื่องนี้ ตกลงเมื่อวานนี้ศาลไม่ให้ประกันตัวเนี่ย
แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์
อ่า แม่ตั๊กชื่อจริงชื่ออะไรนะ
กรกนก
อ่าเบียร์ชื่ออะไรนะ
การ
อ่ารู้สึกแปลกๆไปเรียกแม่ตั๊กป๋าเบียร์ เอาอาการพลใช่ไหม
คือเป็นฉายาในโซเชียลค่ะ
อ่ากรกนกกับการพลได้ไหม
ได้ค่ะ
การพลใช่ไหม
อืม
กรกนกการพล หลังจากที่อยู่ในห้องขังของตำรวจ สอบสวนกลางใช่ไหมกองปราบอะ และนอนไม่หลับ ต้องขอยา
ยาคลายเครียดให้ญาติเอามาให้ค่ะ
อ่าและปรากฏเมื่อวานนี้ตำรวจก็นำตัวไปฝากขัง โดยตำรวจบอกยังต้องรวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำผู้เสียหายและผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติม ฝากขังเป็นเวลาสิบสองวันตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสองตุลาใช่ไหม
ค่ะ
อาศาลอนุญาตฝากขัง มีผู้เสียหายประมาณสักสิบรายกระมังน้องไบรท์ ที่มาร่วมด้วยเมื่อวาน ยื่นคัดค้านการประกันตัว อ้าวยื่นคัดค้านการประกันตัว แล้วในที่สุด ศาลอาญารัชดาภิเษก ก็มีคำสั่ง ไม่ให้ประกันตัว ด้วยเหตุว่าในชั้นนี้เนี่ยพนักงานสอบสวน ยังมีเหตุจำเป็นจะต้องสอบ อพยาน รวบรวมหลักฐานต่างๆ ขณะที่คดีนี้เป็นคดีร้ายแรง
มีรายละเอียดลักษณะก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้เสียหายหลายรายเป็นความผิดหลายกรรม
อืม
ต้องทำการสอบสวนพยานผู้เสียหายอีกหลายปากเกรงจะหลบหนีหรือยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
อืม
กระทบต่อการแสวงหาข้อเท็จจริงในคดี
เพราะฉะนั้น
ในชั้นสอบสวนนี้ณเวลานี้จึงสมควรรอฟังผลการสอบสวนให้เสร็จสิ้นก่อนจึงยกคำร้อง
ยกคำร้องแปลว่าไม่ให้ประกันเพราะคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือประกันตัว
ค่ะ ใช่
ทั้งนี้ทั้งนั้น กรมราชทัณฑ์ก็ได้จัดรถมารับ การพล กับกรกนก การพลเนี่ยไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพ กรกนกเนี่ยไปที่ทัณฑสถานหญิงกลาง ท่านผู้ชม เนี่ย ก็ต้องไปรอดูเพราะศาลให้เหตุผลเกี่ยวกับกรณีในชั้นนี้อย่างที่บอกไปเดี๋ยวนะไว้ ในชั้นนี้ก็คือ
ในชั้นนี้เห็นสมควรว่ารอฟังผลการสอบสวนให้เสร็จสิ้นก่อนคือมันยังต้องมีพยานอีกหลายปากที่จะต้องสอบอะค่ะ
อ่าหนึ่งเกรงจะหลบหนีสอง
ยุ่งเหยิงพยานหลักฐานกระทบต่อการแสวงหาข้อเท็จจริง
อ่าท่านผู้ชมแปลว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็เข้าไปที่เรือนจำและทั้งคู่ ขณะที่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมอีกท่านผู้ชมฮะ ฟังจาก รองผู้กำกับสอบสวนกองกำกับการหนึ่งปคบ บอกนะครับท่านผู้ชม นักข่าวได้ถามว่าการสอบปากคำในห้องสอบสวนเนี่ย เห็นว่ากรกนกได้สแกนหน้าโอนเงินทางโทรศัพท์มือถือ ท่านบอกอ๋อเป็นการโอนเงินคืนให้ผู้เสียหายเป็นการโอนออกทุกวัน ส่วนข้อกังวลที่จะมีการโยกย้ายเงินออกนั้นพนักงานสอบสวนระบุว่า
เขาประกอบ
เขาประกอบธุรกิจหลายอย่าง
ดังนั้นต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ค่ะว่าทรัพย์สินไหนมาจากการฉ้อโกง ก็คือจะอายัดเงินเป็นส่วนๆไป ดังนั้นไม่ต้องห่วง
เอาผมก็เลยมาที่ปปงเมื่อวานนี้ เลขาธิการปปงเทพสุบวรโชติดารา บอกหลังจากตำรวจปคบจับกุมกรกนกกับการพล แจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนซึ่งเป็นหนึ่งในฐานความผิดฟอกเงิน และอีกหลายข้อหาโดยคุณเทพสุเลขาปปง กรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินบอกว่าประเด็นเรื่องของทรัพย์สินว่าได้มาในช่วง อ่าเดี๋ยวก่อนขณะนี้ปปงทำงานร่วมกับปคบอยู่แล้ว
ค่ะ
ในการพิสูจน์การกระทำผิด โดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สิน ทรัพย์สินนี้ท่านได้แต่ใดมาแปลว่าทรัพย์สินได้มาในช่วงที่
ผู้เสียหายไปแจ้งความว่าถูกหลอกให้ซื้อทองคำหรือสินค้าอื่นๆหรือเปล่า
อืม
ถ้าอย่างนั้นมันจะเข้าข่ายหลอกลวงให้หลงเชื่อหรือไม่
อืม
ซึ่งถ้าพบว่าทรัพย์สินใดที่เข้าข่าย คณะกรรมการธุรกรรมของปปงจะดำเนินการอายัดทรัพย์สินนั้นมาตรวจสอบทันทีนะคะ
อืม
ซึ่งผู้ต้องหาสามารถชี้แจงที่มาที่ไปของทรัพย์สินที่ปปงยึดได้เนี่ยภายใน สามสิบ วัน
อืมอืม
ทั้งนี้ทรัพย์สินที่ปปงจะอายัดจะเป็นทรัพย์สินทุกอย่างที่พบว่าทั้งสองคนได้มาในช่วงกระทำความผิด
รวมถึง
เงินที่อยู่ในตู้เซฟอะค่ะที่โพสต์คลิปลงในโซเชียลรถหรูด้วย
รวมถึง อ๋อเงินที่อยู่ในตู้เซฟที่โพสต์คลิป
เป็นปึกๆเลย
ยังอยู่อ่ะ
ยังอยู่ไหม
อ่าตอนนั้นที่เป็นคลิปอ่ะจำได้ไหม ในไม่ใช่เป็นคลิปอ่ะ
เป็นคลิปในติ๊กต็อก
คลิปในบ้านน่ะ
นี่นี่นี่คลิปนี้ละค่ะ
ปึกหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขออีกปึกหนึ่งนะ
สุดท้ายแล้วนะ
ครับ ขอกำลังช้อปปิ้งหน่อยนะ ที่รักนะ
เป็นนี้พอแล้วนะ
ที่รัก แล้วพาเขาไปหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวพาไปด้วย เดี๋ยวไปดูด้วย
น่ารักจังเลยหอมแก้มก่อน
เนี่ย ไอ้ที่เขาพูดกันน่ะโลนึงอันนี้แหละ
จังเลย
อืม
สามีน่ารักมากๆเลย
ก้อนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ก้อนหนึ่งก็ล้านหนึ่งอ่ะ
ทั้งหมดนี้
แล้วอันนี้เหมือนเป็นของขวัญ
ปึกหนึ่งก็แสนหนึ่งอ่ะใช่ไหม
ใช่ๆค่ะ
แบงค์พันอ่ะ ก้อนหนึ่งก็ล้านหนึ่งอ่ะ ไอ้ที่เห็นตะเกีย
แล้วนี่อันนี้มีอีกอันนึงด้วยที่เอาไว้ที่บ้านเป็นของขวัญน่ะ
อืม
ปึกเมื่อกี้ค่ะที่เรียงแถวเนี่ย
หมดนี้เป็นเงินเท่าไหร่คะ
เออ คือมันไม่ง่ายนะกับการที่จะถอนเงินจากธนาคารมาไว้ที่บ้านมากขนาดนี้
เป็นปึกๆ
ฮะ
อันนี้ให้หมดเลยเหรอ โอ้อภิชาติบุตรผัวให้หมดเลยนะ ไปที่รัก
ไปไหนฮะ
อ่ะท่านผู้ชม อ่ะที่ผมจะบอกต่อไปก็คือว่าทางปปง เขาจะตรวจสอบต่อเนื่องต่อไปถึง ดารา อินฟลูเอนเซอร์ รวมถึง ใครก็ตามที่ไปช่วยไลฟ์อ่ะ
ไลฟ์ขายของร่วมกับกรกนกกับการพลเนี่ยค่ะ
ซึ่งอันนี้ข้อมูลอิงมาจากทางปคบก่อนที่เขาเตรียมจะสอบปากคำใช่ไหมน้องไบร์ท มีรายชื่อเนี่ยเต็มไปหมดเลย โอ้โหแทบจะอ่านไม่หวาดไม่ไหวเลยเนี่ยน้องไบร์ทและทยอยมาแสดงตัวอย่างที่ว่าไปใช่ไหม เมื่อวานนี้ นอกจากใบเตย ก็อย่างที่เราบอกไปเนี่ยน้องไบร์ท ใบเตยก็ไปลงบันทึกประจำวันตามข่าวบอกยังไงนะ
ไปที่สน.บางชันค่ะ
อืม
คือคุณใบเตยบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับแม่ตั๊กนะคะเป็นการรับงานตามปกติ
อืม
เคยไปรับจ้างไลฟ์เนี่ยสองครั้ง ครั้งแรกตอนปี หกสี่ ครั้งที่สองคือพฤศจิกาหกหก หลังจากออกมาเรือนจำแล้วก็ยืนยันว่าที่ไปไลฟ์เนี่ยคุณใบเตยบอกเธอไม่ได้ไลฟ์ขายทองนะ
อืม
เธอขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นโปรตีนกับครีมกันแดด แล้วเธอก็ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทของแม่ตั๊ก
อืม
แล้วเธอก็บอกว่าจริงๆตัวเธอเหมือนเป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะ เพราะว่าเหมือนโดนหลอก ตอนที่รับงานไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง อืมเนี่ยค่ะ แล้วก็บอกมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
อืม
ถ้าตำรวจสอบสวนกลางเรียกก็พร้อมจะไปให้ข้อมูลพร้อมจะร่วมมือกับตำรวจเต็มที่
มีเสียงไหมอ่ะ
ความเป็นนักร้องศิลปินดาราสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับอาชีพทั่วไปคือหลักๆคือการรับจ้าง เมื่อมีผู้ว่าจ้างนะคะมาเราก็ทำสัญญาเราก็รับงานไปทำงานเสร็จหนึ่งชั่วโมงไลฟ์เสร็จก็ตามปกติเลยได้รับค่าจ้างตามปกติเหมือนเหมือนการว่าจ้างงานของทุกคน คือสำหรับเคสใบเตยอ่ะไม่ได้เอ๊ะขนาดนั้นเพราะว่าตอนใบเตยได้ไปร่วมงานเนี่ยใบเตยไม่ได้โดนเปย์หนักหรือว่ามีสัมพันธ์อะไรที่นอกจากที่นอกจากต่อเนื่องหลังจากการทำงานแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้มีการเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องหรือว่ามาไลฟ์ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีคือแค่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปีที่แล้วก็ไม่มีส่วนเอาจริงๆไม่ส่วนเกี่ยวข้องหรือเป็นหุ้นส่วนหรืออะไรใดๆเกี่ยวกับบริษัทอะไรใดๆของเจ๊ตั๊กสักอย่างเลยอันนี้ต้องต้องเคลียร์ตัวเองตอนนี้เลยคือหลังจากนี้ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่รับงานไลฟ์กับกับ Product หรือเจ้าของแบรนด์ทุกๆอย่างก็คือจะจะมีจากแค่ช่องทางเรารับแต่คอนเสิร์ตงานจ้างศิลปินนักแสดงเท่านั้นค่ะ
แล้วล่ะค่ะ อืม เจ้าของแบรนด์
step ต่อไปก็เดี๋ยวรอว่าถ้าทางทางสืบสวนสอบสวนกลางเรียกไปเราก็ไปให้เป็นพยานแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวก็คงว่ากันอีกทีว่ามันจะเป็นในขั้นตอนไหนต่อไปค่ะ
อ๋อ นี่ เมื่อวานมีอีกรายหนึ่งไม่ใช่เหรอน้อง
คุณจ๊ะนงผณีค่ะ
เห็นว่ามาที่นี่นะ
คุณจ๊ะมารายการโหนกระแสช่องสาม
เคยไปรับจ้างเหมือนกันเหรอ
คือของคุณตั๊กเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อ่าของคุณจ๊ะของคุณจ๊ะเธอยอมรับว่าเธอสนิทกับแม่ตั๊ก
คุณจ๊ะ นงพนี อืม
เธอยอมรับนะคะว่าสนิทจริงๆคือใช้คำว่าสนิทได้แต่สนิทในที่นี้หมายถึงว่าตัวเธอไปไลฟ์กับแม่ตั๊กแล้วก็รวมงานคอนเสิร์ตด้วยเนี่ยคือมันเจอกันเป็นสิบสิบครั้งอะค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือเจอกันเวลาไปงานหรือไปเล่นคอนเสิร์ตแต่ไม่ได้ไปกินข้าวหรือไปที่ไหนนอกเวลางาน
อืม
แล้วเธอก็บอกว่า เธอก็เป็นแค่คนรับจ้างอะค่ะ แล้วก็อยากจะถือโอกาสขอโทษผู้เสียหายกับแฟนคลับด้วย ถ้าเธอเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเชื่อมั่น แต่เธอเต็มที่แล้วนะ ก่อนเธอจะรับงานคือ เธอดูใบประกอบการหมด อย่างร้านทองที่เธอไปไลฟ์เนี่ย เอาก็เขาก็มีหน้าร้านจริงๆ แล้วเธอก็ดูใบขออนุญาตเปิดร้านขายทอง
อืม
แล้วทองเขาก็บอกว่าของเขา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แต่นั่นน่ะมันคือจี้ไอ้ไข่
อืม
ส่วนสร้อยเขาบอกชัดเจนว่า สิบแปดเค
อืม
วันนั้นมันดูไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยเลย ตอนนั้นน่ะจะขายไอ้ไข่ราคาพันกว่าบาท แต่ว่าจี้มันเล็ก ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันถูกนะพันกว่าบาท
อืม
มันก็ปกติอ่ะ เพราะว่าไอ้ไข่ของเขามันมีการเอาไปทำพิธี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าไม่ได้สงสัยอะไร
อืม
เพราะวันนั้นสร้อย สิบแปดเค เขาขายพร้อมจี้เนี่ยมัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท
อืม
ก็ทำเต็มที่ในส่วนของงาน
อืม
อืม
เนี่ยมันก็ต้องไปพิสูจน์เจตนา
ค่ะ
กับทางปคบใช่ไหมอ่าทุกคนยี่สิบกว่ารายเนี่ย
ค่ะ
ที่จะถูกออกหมายเรียก
อืม
หรือเชิญไปให้ปากคำเนี่ยถูกไหมน้อง
แล้วก็แยกเป็นรายๆไปดูที่เจตนานะคะ
โอ้อ้าวอ่ายังใบเตยบอกต่อไปนี้ไม่รับจ้างแบบนั้นอีกแล้วนะ
ไม่ไลฟ์ขายของแล้ว ไม่รับจ้างไลฟ์ขายกับกับเจ้าของแบรนด์แล้ว
เออจริงๆเออผมก็ได้ทราบว่าการไลฟ์ขายของเนี่ยมันขายดีจริงๆใช่ไหม
ใช่คือหลายท่านพอพอเข้าไปช่วยไลฟ์อะค่ะ มันก็ทำให้ยอดมันพุ่ง
ไม่หมายถึงการไลฟ์ทั่วไปอ่ะ
อ๋อใช่ ถ้าเป็นคนที่มีผู้ติดตามเยอะๆอะค่ะ โอ้โห
อืม
ขายกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ
เหรอ
อืม เดี๋ยวนี้ช่องทางขายของออนไลน์เนี่ยค่ะ
ฮะเอากันบ้างไหม
ยุทธขายอะไรดีคะ
ฮะ
เงาะ ยุทธเคยไลฟ์ขายเงาะ ตรงเนี้ย เงาะไง เงาะจำได้ไหมคะ
ไม่คือเราไม่เข้าใจระบบการส่งกันอะไรไง
ก็คือมันต้องมีทีมหลังบ้าน สมมุติว่าเราอยู่หน้าบ้านใช่ไหมคะ พอเราไลฟ์เสร็จปุ๊บ มันก็จะต้องมีคนสรุปใช่ไหมพี่ฮงสรุปยอดสรุปที่อยู่ใครสั่งอะไรเท่าไหร่ F อ่ะ เหมือนที่ท่านนายกอุ๊งอิ๊งบอกท่าน F กางเกงมาสามตัว เราก็ต้องบอกเลยว่าอ่ะ F ตอนนี้รหัสคืออะไรอ่ะสินค้าที่เราขาย สมมติปากกาแท่งนี้อ่ะ เอ ศูนย์ สาม อ้าว เริ่ม อย่างนี้
ไหนไหนลองสิ อยากรู้ ขอ
ใบก็ทำไม่เป็นไม่เคยไลฟ์ขาย
ขอศึกษานะทุกคน
แต่เคยดูเคยดู
ต้องเริ่มงี้ไหมทุกคน
ก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคน อย่างคุณพิมรี่พายใช่ไหมคะ ก็สไตล์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทุกคนจะมีสไตล์ของตัวเองที่จะดึงดูด แล้วก็จะมีแฟนของตัวเองที่เข้าไปรอซื้อของ F ของ แล้วมันจะมีแบบชั่วโมงที่มันมีเวลาที่จำกัด เราต้อง F เดี๋ยวนี้เราถึงจะได้ราคาเนี้ยนั้นก็ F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  เข้าไป
มันขายถูกนะ ไหม ไม่เคยเข้าไปดู
มีหลายแบบ เสื้อผ้ามือสองอะไรเขาก็มีแบบมาขายกันอะไรเงี้ยค่ะ
เหรอ
อืม
อ่ะท่านผู้ชมคิดว่าผมจะขายอะไรดี ฮะเออเพื่อจะน้องชวนน้องไบร์ทมามาขาย
<laughs>
ขายอะไรดี
คุณผู้ชมบอกไว้ดูมีแวว เป็นแม่ค้าได้
อ่ะตะกี้ได้นะ ไหนลองสักนิดหนึ่งสิ
ใบไม่รู้ขายอะไรค่ะคุณผู้ชม
อ่ะขาย กระดาษเนี่ยกระดาษ อ่ะกระดาษ ฮะ
ขายกระดาษขายกระดาษ
ไม่ไม่อันนี้อย่าไปไปล้อเล่นเขาไม่ได้
พี่ยุทธขายเงาะวันนั้นพี่ยุทธยังเงาะเลยเงาะอร่อยเงาะร่อนเนื้อแห้งแล้วก็โยนเงาะเอาชิมชิม เอาแพ็คเอา เอฟ อย่างเงี้ย
ไม่พี่เกิดความสงสัยเขาร่ำรวยไปกับการขายออนไลน์เยอะมากเลยนะ ถูกไหม
เพราะว่าต้นทุนไงคะต้นทุนไม่มีเพราะว่าถ้าเราเปิดร้านเราก็ต้องจ่ายค่าเช่าร้านใช่ไหมค่าเช่าที่แต่ถ้าออนไลน์เนี่ยต้นทุนเนี่ยมันอยู่แค่ที่ของอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อืม อืม เออ แล้วถ้าจ้างอินฟลูเอนเซอร์ไปใช่ไหม
อืมยอดมันก็แบบพุ่ง
อ่าผม ผมจะแจ้งท่านผู้ชม อ่าล่าสุด อ่ากรณีนี้เนี่ย ของคุณกรกนกกับคุณการพล กับอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลาย
ค่ะ
น้องทัพ
อุ้ยขอโทษ
ได้นำมาซึ่ง รัฐมนตรีช่วยคลังจุลพันธ์วิวัฒน์ล่าสุดท่านผู้ชม กำกับดูแลกรมสรรพากร ได้สั่งการให้กรมสรรพากรเข้าไปตรวจสอบการจ่ายภาษีของอินฟลูเอนเซอร์ นั่นไม่ขายแล้ว ไม่ขายแล้วอ่าผมไม่ใช่
<laughs> ใบไม่ขายเหมือนใบไม่มีนะใบไม่เคยขาย
อ่าผมไม่ใช่อ่าทั้งหมดนี้ไม่ได้กลัวนะ อ่าไม่อยากจะอ่ารบกวนท่าน อ่าเอาเป็นว่าอย่างนี้ ได้สั่งการให้กรมสรรพากรเข้าไปตรวจการจ่ายภาษีของอินฟลูเอนเซอร์และแม่ค้าออนไลน์ เพราะถือเป็นหน้าที่ของคนไทย ที่ถ้ามีรายถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษี การค้าออนไลน์ก็มีการเก็บภาษีกันทั้งประเทศ ภาษีบุคคลต้องดูรายละเอียด อ่าอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายกรณีนี้ได้รู้ว่าไอ้ที่ไปไลฟ์กันเนี่ย จ้างไปทั้งนั้น
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น อ่า อาจจะไม่ได้ถึงขนาดตั้งธงหรอกต้องได้เท่าไหร่แต่ขอตรวจสอบให้เป็นไปตามกฎหมายนี่
อืม
ท่านผู้ชม <laughs> แสดงความยินดีด้วย อย่างที่บอก อ่า องค์กรที่มีการติดตามข่าวมากที่สุดของประเทศนี้เนี่ยก็คือสรรพากรนะผมจะบอกให้
ใช่สรรพากรท่านทราบหมดนะเราไปทำอะไรตรงไหนตอนไหนอ่ะ
อืม เออ
ท่านมีข้อมูล
อ่าท่านผู้ชมไหน แนะนำขายอาหารสุนัข ทำไม
พิยุทธเลี้ยงหมาที่บ้าน
ฮะ
อาหารหมาอาหารแมว
เอาผมไม่รู้อาหารสุนัขนี่หลังๆมันกลายเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง
ทางการเมือง
ไม่ใช่ หมายถึงอะไรนะ เวลาเสียอะไปออกได้เขาแล้วก็กินอาหารหมา
อ๋อเป็นหมา
อะไรอย่างนั้นเหรอไหน ว่ากันต่อ คือแต่ผมสงสัยอยู่นิดนึงก็คือว่า มันขายได้ถูกอะ ฮะ
คือน่าจะเหมือนร้านขายส่งค่ะพอโฟลว์ของเรามันดีอ่ะหมายถึงว่ามีคนมาซื้อของเราเยอะๆอะค่ะ
อืมอืม
แล้วเราซื้อของมาในปริมาณมากต้นทุนเรามันก็ต่ำลงเราก็เลยขายของได้ถูกกว่าคนอื่นใช่ไหม
เออ แล้วเนี่ยย้อนกลับมารักษาราชการผบตรซึ่งก็เป็นว่าที่ผบตรด้วย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ยเมื่อวานนี้บอกเลย สั่งการให้ปคบ อ่าหนึ่งรวมคดีเลย คนที่เป็นผู้เสียหายอยู่ต่างจังหวัดไม่มีเหตุจำเป็นต้องเข้ามาไปแจ้งความที่ในพื้นที่เลย อันนี้ข้อที่หนึ่ง ผู้เสียหาย ข้อที่สอง ให้ดำเนินการขยายผลมีผู้ร่วมมีส่วนเกี่ยวข้องโดยไม่มีการละเว้นเนี่ย
คนที่มีชื่อเสียง อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นไลฟ์ขายของคือท่านก็ท่านน่าจะเห็นตัวตัวเลขแล้วเหมือนกันเนี่ยนะคะรายชื่อท่านบอกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนจะต้องถูกเชิญมาให้ปากคำทั้งหมดค่ะ
เบื้องต้น
อาจจะมีความผิดเข้าข่ายหลายพรบ
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเข้าไปเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนส่วนที่บอกว่าได้แค่ค่าจ้างอ้างว่าไม่รู้ว่ามันเป็นของที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยประเด็นนี้ต้องไปตรวจสอบว่าเหตุผลฟังขึ้นหรือไม่
อืมอ่ะนี่อ่าตอนนี้เนี่ยอย่าลืม อ่าการกนกกับไอ้กรกนกกับการพลเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำอ่าตอนนี้คนอยู่ข้างนอกกำลังจะถูกตรวจสอบเข้มข้นก็คือเนี่ย
การการพล ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะต้องเรียกแน่ๆเดี๋ยวตามกันดู
อืม
อ่ะ